คอนเซปต์ของแบรนด์ Kahemp นะคะก็คือ Being Hmong Being Free ค่ะ เราเชื่อว่าเมื่อใดที่เรามีอิสระในการทำงาน เมื่อนั้นเราก็จะได้เป็นม้งค่ะ เพราะว่าคนม้ง เป็นชาติพันธุ์ที่ ให้ความสำคัญกับอิสระภาพมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นงานของเราจึงเต็มไปด้วยความอิสระ ทั้งในเรื่องของ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความสนุกสนาน และ สีสันที่ เต็มไปด้วย ความมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นจาก ประสบการณ์ของแต่ละบุคคลเลยค่ะ เราเชื่อว่างานทุกชิ้นของเราเนี่ยเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากความประณีต ความใส่ใจ ความชัดเจนของผู้ที่สื่อสารงานหัตถกรรมชิ้นนั้นๆค่ะ เราจึง ทำงานศิลปะหรืองานชิ้นทุกชิ้นของเราด้วยความประณีต ความใส่ใจและใส่ความรู้สึกเข้าไปในทุกๆชิ้นงานของเราค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างานของเราจะ คัดสรร material ที่ดีมากๆ เพื่อลูกค้า พยายามตัดเย็บให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อลูกค้าทุกคนค่ะ เราอยากให้ลูกค้าของเราภูมิใจ ใน Product หรือในงานของเราทุกชิ้น และเราก็เชื่อว่าผู้ผลิตหรือคนที่ทำงานทุกชิ้นออกมาเนี่ย เขาก็จะภูมิใจที่ได้ส่งมอบ <laughs> ได้ทำงาน ออกมาทุกชิ้นด้วยค่ะ กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ปัจจุบันนะคะ แบรนด์ Kahemp เนี่ยจะมีลูกค้าทั้งคนไทยและคนต่างชาติค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ให้คุณค่ากับงานที่มีเอกลักษณ์ มีที่มาที่ไป เป็นงานประณีต งานหัตถกรรมค่ะ เราดีใจมากๆที่ลูกค้าของเราเขาทุกคน ให้โอกาสและเข้าใจงานที่เราทำค่ะ เราจึงพยายามที่จะพัฒนากระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานนะคะ เราเชื่อว่าเราอาจจะต้องต่อสู้กับตลาดอีกมากมาย เราจึงไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาเรื่องกระบวนการผลิตสินค้าของเราค่ะ เป้าหมายในอนาคตนะคะก้าเองและทีมรวมถึงทุกๆคนที่ทำงานของเราค่ะ เราพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ค่ะ และเราก็อยาก ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เหมือนกัน และแน่นอนว่าการนำสินค้าที่ผลิตโดยคนไทยไปสู่ตลาดโลก คือสิ่งที่เราพยายามและตั้งใจทำมาตลอดการทำงานของเราค่ะ
Kahemp Being Hmong Being Free.